3จิตวิทยาสายดาร์กทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่น่าหลงใหลค่ะ การที่จะทำให้ใครสักคนคลั่งไคล้เราหลงใหลเรา เราต้องรู้ก่อนค่ะว่ามนุษย์เขาจะคลั่งไคล้หรือหลงใหลในอะไรค่ะ ในทางจิตวิทยาค่ะ เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยจะคลั่งไคล้หลงใหล คนที่มีบางอย่างที่เขาไม่มีค่ะ หรือมนุษย์จะคลั่งไคล้หลงใหล คนที่มีในสิ่งที่เราขาดไปในชีวิตค่ะ มนุษย์จะวิ่งเข้าหาสิ่งที่เขาขาดก็คือ the lack นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากทำให้ใครหลงใหลคุณ คุณจงเป็นในสิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่เขาขาด หรือว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ไม่มีค่ะ ข้อที่ 1 สิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่มักจะขาด และถ้าใครมีจะสามารถดึงดูดให้คนไล่ตามคุณ หลงใหลคลั่งไคล้คุณก็คือ confidence ความมั่นใจในตัวเองนั่นเองค่ะ Confidence is magnetic ความมั่นใจคือแม่เหล็กในการดึงดูดให้คนวิ่งเข้าหาคุณค่ะ คุณสังเกตไหมคะว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ใช่คนที่สวยที่สุดเลยนะ แต่เขาจะโดดเด่นและเปล่งประกายท่ามกลางฝูงชนเสมอ เพราะความมั่นใจของเขานั่นเองค่ะ มันคือความมั่นใจจากภายในค่ะ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่สวยที่สุดในงานค่ะ แต่เขาสามารถเป็นคนที่เปล่งประกายที่สุดในงานได้ค่ะ คุณเคยเห็นผู้หญิงแบบนี้ใช่ไหมคะ มนุษย์ค่ะ หลงใหลคนที่มีความมั่นใจเพราะว่าอะไร ในทางจิตวิทยาเขาอธิบายว่า มนุษย์ค่ะ8ใน 10 ลึกๆแล้ว มีความขาดความมั่นใจในตัวเอง คิดว่าตัวเองไม่ดีพอในบางสิ่งบางอย่างบางจุดค่ะ และจะมีมนุษย์แค่2ใน 10 เท่านั้นค่ะที่มั่นใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นค่ะ คนที่มีความมั่นใจในตัวเอง จึงเป็นจุดแข็งและเป็นจุดเด่นท่ามกลางมนุษย์ส่วนใหญ่ที่ไม่มีค่ะ มันก็เลยทำให้คนที่มีความมั่นใจ จึงมีเสน่ห์และก็ดึงดูด เพราะว่าเป็นในสิ่งที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่มีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ จิตวิทยาที่จะทำให้คนคลั่งไคล้หลงใหลคุณ อันดับแรกที่คุณต้องมีก็คือความมั่นใจในตัวเองค่ะ นอกจากนี้ผลสำรวจยังบอกว่าผู้ชายค่ะ จะถูกดึงดูดเข้าหา ผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเองเป็นอันดับแรกค่ะ ข้อที่ 2 จิตวิทยาสายดาร์กที่จะทำให้ผู้ชายหลงใหลและคลั่งไคล้คุณก็คือ be your number one fan ค่ะ จงเป็นแฟนตัวยง หรือเป็น number one แฟนของตัวคุณเองค่ะ สมองของมนุษย์ค่ะ จะแปลกอยู่อย่างหนึ่งค่ะ คือเวลาที่เราเห็นคนที่เขาปฏิบัติกับตัวเองดุจราชินี ดุจ the queen ดุจ the princess ค่ะ ผู้หญิงที่มอบความรัก ความเอาใจใส่ทั้งหมดทั้งมวลบนโลกใบนี้ให้กับตัวเองค่ะ เมื่อมนุษย์เห็นผู้หญิงคนนี้ค่ะ สมองมนุษย์จะมองว่าเธอคนนี้ คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ แม้จากคนอื่นค่ะ สมองจะเชื่อว่าเธอควรจะได้รับการปฏิบัติแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ ยิ่งเธอปฏิบัติดีกับตัวเองมากแค่ไหนค่ะ เอาใจใส่ตัวเองมากแค่ไหน ให้เกียรติตัวเองมากแค่ไหนค่ะ ชื่นชมตัวเองมากแค่ไหนค่ะ คนที่มองเข้ามาก็จะยิ่งเชื่อ แล้วก็จะรู้สึกไปเองค่ะว่า เธอสมควรได้รับการปฏิบัติแบบนี้จากคนอื่น ๆ ทั่วไปด้วยค่ะ นี่คือจุดอ่อนของสมองค่ะ และเราจะใช้จุดอ่อนนี้แหละค่ะทำให้คนหลงใหลเรา โดยการเป็น number one fan ของตัวเองก่อนค่ะ หลงรักตัวเองก่อน เป็นแฟนตัวยงของตัวเองก่อน สร้างคุณค่าให้ตัวเอง สิ่งหนึ่งที่คุณควรรู้ค่ะ คนจะไม่ยอมลงทุนเวลา เงิน หรือความสนใจให้กับสิ่งที่ไร้ค่าค่ะ คนจะยอมจ่ายเงิน ซื้อกระเป๋าแบรนด์ high-end แม้ว่ามันจะราคาแพงกว่าท้องตลาด100เท่า นั่นก็เป็นเพราะว่าเขามองว่ามันคุ้มค่า และของที่เป็นแบรนด์ high-end ค่ะ เวลาใช้ไม่มีใครเขาถามหาป้ายราคาค่ะ เพราะว่าตัวกระเป๋าเองมันบอกมูลค่าของมันอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณจงเป็นสินค้า หรือเป็นกระเป๋าที่มองแล้วมีมูลค่าโดยที่ไม่จำเป็นต้องโชว์ป้ายราคาค่ะ เพราะป้ายราคาที่เงียบงันของคุณ คือขอบเขตคือตัวตนของคุณค่ะ ให้คุณแสดงตัวตนของคุณ และมูลค่าของตัวเอง ผ่านการเป็น number one fan ของตัวเอง เหมือนเราเป็นแฟนตัวยงของเราเองค่ะ รักทนุถนอมเอาใจใส่ จนคนสัมผัสมันได้ค่ะ และผู้คนจะเชื่อและเห็นมูลค่าของคุณเทียบเท่ากับความรักที่คุณมีให้กับตัวเองค่ะ การเป็น number one fan ของตัวเองเนี่ยทำยังไงองุ่นให้คุณลองนึกภาพ ถ้าคุณมีไอดอลสักคนหนึ่งในดวงใจค่ะ และเวลาที่คุณเป็นติ่งของเขาหรือว่าเป็นด้อมของเขาเนี่ย เป็น number one fan ของเขาเนี่ย คุณรู้สึกกับเขายังไงคะและก็ใช้ความรู้สึกแบบนั้นล่ะค่ะ มาใช้กับตัวเอง ว่าถ้าเราเป็น number one fan ของตัวเอง เราจะปฏิบัติกับตัวเองยังไง จะทนุถนอมตัวเองยังไง จะคลั่งไคล้ตัวเองยังไง และนี่คือการสะกดจิตอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าคุณปฏิบัติกับตัวเองดุจราชินี และคลั่งไคล้ตัวเอง ดูแลตัวเองดุจราชินีค่ะ มันจะทำให้คนที่เห็นเขาเชื่อแล้วก็ปฏิบัติกับคุณแบบนั้นค่ะ ข้อที่ 3 จิตวิทยาทำให้ผู้ชายหลงใหลคลั่งไคล้เราก็คือ Find your purpose ค่ะ จงค้นหาจุดมุ่งหมายของคุณ และจงหลงใหลในอะไรสักอย่างค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า ไม่มีอะไรน่าดึงดูดและน่าหลงใหล หรือดูมีเสน่ห์เท่ากับคนที่กำลังพูดถึง passion ของตัวเอง พูดถึงสิ่งที่ตัวเองหลงใหลคลั่งไคล้พูดถึงสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองปรารถนาค่ะ อย่างที่องุ่นบอกคุณค่ะ มนุษย์จะหลงใหลคนที่เขามีในสิ่งที่เราไม่มีค่ะ หรือคนที่เขามีในสิ่งที่เราขาดค่ะ เพราะเราคิดว่าคนคนนั้นค่ะ จะมาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดได้ ด้วยสาเหตุนี้ค่ะ คนเราจึงมักจะหลงใหลหรือตกหลุมรักคนที่มีความฝัน หรือมี passion ในอะไรสักอย่างอย่างจริงจัง และก็ทำมันอย่างมีความสุขค่ะ เพราะว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ค่ะ 8 ใน 10 ค่ะ ไม่มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนของตัวเอง ไม่มี passion แล้วก็ไม่มีความสุขในการที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองหลงใหลหรือสิ่งที่ตัวเองปรารถนาค่ะทำให้คนส่วนใหญ่ค่ะ จะวิ่งเข้าหาคนที่มี passion ในการใช้ชีวิต คนที่ใช้ชีวิตแปลกใหม่อยู่เสมอ คนที่ใช้ชีวิตเต็มที่ adventure แล้วก็ผจญภัยค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ จะมีอยู่ในคนกลุ่มน้อยของสังคมค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนที่ดึงดูดให้คนเข้าหาคุณค่ะ คุณจงมีเป้าหมายในอะไรสักอย่างในชีวิต จงมี passion มีความหลงใหลในอะไรสักอย่างในชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ และทำในสิ่งแปลกใหม่ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสได้ทำกันค่ะ อย่าอยู่เฉยๆ อย่าใช้ชีวิตไปวันๆแบบคน 80%บนโลกใบนี้ค่ะ ที่เป็นเหยื่อแล้วก็ถูกดึงดูดโดยคน 20%ที่ใช้ชีวิตแบบมี passion ค่ะ จงเป็นคนที่มีในสิ่งที่คนอื่นไม่มี เป็นในสิ่งที่คนอื่นขาดค่ะ มีในสิ่งที่คนอื่นโหยหาอยากได้ค่ะ และคนอื่นจะวิ่งเข้าหาคุณเองค่ะ ออกไปทำสิ่งใหม่ๆ หลงใหลในการท่องเที่ยวจนโดดเด่นขึ้นมา หลงใหลในกีฬาสักอย่างจนมันโดดเด่นขึ้นมา หลงใหลในการทำอาหารจนมันโดดเด่นขึ้นมา หรือหลงใหลในการเล่นดนตรีจนมันโดดเด่นขึ้นมาค่ะ จงหลงใหลในอะไรสักอย่าง แล้วก็ train มันฝึกมันจนโดดเด่นขึ้นมาแล้วโพสต์ลงในโซเชียลค่ะ และมันจะทำให้คนสนใจและหลงใหลในตัวคุณค่ะ ถ้าพวกเราชอบเนื้อหาเกี่ยวกับจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามองุ่น Channel เพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิงไว้นะคะ แล้วองุ่นจะมาแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ให้อีกค่ะองุ่นได้ทำอีบุ๊ก2ภาษาประโยคที่จะทำให้แฟนเสพติดคุณแจกฟรีสำหรับคนที่สนใจนะคะ ถ้าใครสนใจคลิกลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ มาขอรับอีบุ๊กฟรีได้เลยค่ะ